ครับ
อืมฮะยังไงฮะเห็นบอกว่ามีงานวิจัยว่ากินวันละกรัมสี่สิบหกวันติดต่อกันเนี่ยหายเลย
ก็มันจะมีแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่เขาบอกมาว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลับมาเป็นเป็นเป็นปกตินะครับ
ฮะ
แล้ว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นี่ดีขึ้นแล้วก็จะมี หกเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่ได้ผล
อืม
ก็ไม่ได้ว่าไม่ใช่ว่าได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับ
ครับราคาแพงมากฮะ
ก็เมืองไทยที่พ่อที่ผมทราบนะก็กิโลละหลายแสนฮะ
กิโลละหลายแสนนี่หมายถึงซื้อขายกันอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาผมเขาเขาก็เราผมเองไม่เคยซื้อนะฮะแต่ถามท่านชาวหลังถามดูนี่กิโลหลายแสน
ฮะ อ่า
บางคนที่เขาเอามาทำเป็นกาแฟกาแฟผสมกันเนี่ยเขาก็บอกว่ากิโลเกือบล้านนะฮะ
ครับ อืมฮะ
ครับ
ทีนี้มาถึงงานวิจัยปกติมันอยู่ในธรรมชาติใช่ไหมฮะหายาก
ปกติปกติมันตัวนี้มันเป็นเป็นเห็ดเป็นเห็ดชนิดหนึ่งครับเป็นราที่ขึ้นในหนอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ในหน้าหนาวเนี่ยมันจะโตอยู่ในหนอน
ฮะ
พอผ่านมาหน้าร้อนมันก็จะงอกออกมาเป็นเป็นเป็นแท่งเป็นต้นๆออกมา
ฮะ
ในช่วงหน้าร้อนฮะเขาเรียกว่าหน้าหนาว หน้าหนาวเป็นหนอนหน้าร้อนเป็นหญ้า
คือมันขึ้นในหนอนตัวหนอนนี่เหรอฮะ
ตัวหนอนเนี่ยถั่งเช่าจริงๆแล้วคือหนอนบวกกับเชื้อเห็ดครับเห็ดราเนี่ยครับคือถั่งเช่าครับ
คือตัวตัวราที่เป็นเชื้อเห็ดแบบหนึ่งเนี่ยถูกไหมฮะ
ใช่ฮะมันโตในหนอน
มันไปขึ้นในตัวหนอน
ใช่ครับ
แล้วพอถึงเวลาอีกหน้าหนึ่งมันก็ขึ้นมาเป็นต้นเป็นต้นเป็นหญ้าอย่างที่ว่านี้
ใช่ฮะมันจะแทงพื้นดินออกมาขึ้นมาเลยครับ
ก็คือเกิดจากตัวหนอนนั่นเอง
ใช่ครับ
เขาเรียกว่าอะไรอีกทีนะฮะอะไรนะฮะ
เขาเรียกว่าถั่งเช่าเขาเรียกว่าหนาวหนาวเป็นหนาวเป็นหนอนร้อนเป็นหญ้าคือหน้าหนาวหน้าหนาวจะเป็นหนอนอยู่
หนาว ฮะ
พอหน้าร้อนมันก็แทงเป็นดอกดอกขึ้นมาคล้ายๆเป็นหญ้าขึ้นมา
เป็น
พ้นพ้นพื้นดินขึ้นมา
เป็นแท่งๆเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
อยู่ๆอาจารย์ไปสนใจถั่งเช่ากับเรื่องเซ็กเสื่อมได้ยังไงฮะเนี่ย
ก็พอดี ก็ส่วนใหญ่เขาเขาพูดถึงถั่งเช่าเขานิยมพูดถึงเซ็กเสื่อมฮะ
อืม นะฮะ
เราก็จริงๆเราไม่ได้สนใจเรื่องเซ็กเสื่อมนะจริงๆเราสนใจว่า
เขาเข้าใจหมายถึงว่าอยู่ๆทำไมถึงไปหยิบหยิบเรื่องอย่างนี้ขึ้นมาวิจัย
ก็จริงๆแล้วเนี่ยคือผมมีงานวิจัยตัวอื่นอีกด้วยนะฮะเรื่องงานวิจัยที่จะเอาพวกเห็ดเนี่ยมาใช้ช่วยรักการรักษา
ครับ
รักษาโรคเรื้อรังบางตัวนี่นะครับ
ครับ
มันจะมีงานวิจัยคู่ขนานไปจากส่วนนี้อยู่แต่เรายังไม่ได้เปิดเผยงานวิจัยในส่วนนั้นนะฮะซึ่งจริงๆแล้ว
อืม
เออถ้าเปิดเผยเนี่ยอาจจะน่าสนใจมากกว่าเรื่องนี้อีกฮะแต่แต่ผมว่าเอาไว้งวดหลังดีกว่าแต่แต่ก็บอกว่าตัวนี้จริงๆแล้วสามารถเอาไปใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับ
ครับ อืม แล้วโรคโรคที่สามารถที่จะใช้ถั่งเช่าช่วยได้เนี่ยโรคนอกจากโรคเซ็กเสื่อมเรื่องสมรรถภาพทางเพศแล้วเนี่ยมีโรคอะไรอีกครับอาจารย์ฮะ
จากในข้อมูลที่เราค้นคว้ามานี่นะครับจริงๆแล้วมันจะมีหลายโรคนะทั้งเรื่องโรคทางระบบทางเดินหายใจ
ครับ
เขาบอกว่าจริงๆแล้วมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยในคนไข้เบาหวานเรื่องความดันโลหิตสูงนะครับ
อืม ครับ
อีกอย่างหนึ่งคือที่ที่น่าสนใจคือเรื่องของไตมันบอกเขาบอกว่าบำรุงไต
อืมฮะ
แล้วก็เราก็เราก็มีข้อมูลว่าในนักกีฬานะครับอย่างนักกีฬาที่เขาแข่งโอลิมปิกของจีนเนี่ย
ครับ
เมืองจีนสมัยก่อนก็ใช้ตัวนี้ครับเป็นเป็นคล้ายๆเป็นยาโดปให้นักกีฬาทาน
อืม ครับ
เพื่อเสริมเสริมพละกำลังเนี่ยครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับคุณหมออย่างไรนี้ครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณหมอสมยศกิติมั่นคงนะครับจากกระทรวงสาธารณสุขครับและนี่คือเจาะข่าวเด่นวันนี้ครับคุณภาสิทธิ์คุณปารพีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ